ตำนานกล่องจากความมืด ทุกคนมีใครเคยเห็นกล่องหน้าตาแบบนี้ไหมครับ หน้าตาน่ากลัวน่ากลัวดูขนลุกขนลุกแบบนี้ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับมียูทูบเบอร์หลาย ๆ คนเนี่ยชอบที่จะสั่งกล่องแบบนี้มามากเลยครับ โดยที่กล่องแบบนี้นะครับจะขายอยู่ตาม dark web หรือว่าตามเว็บต่างๆ ที่มีการขายอีกล่องแบบนี้นะ ซึ่งข้างในเนี่ยเป็นอุปกรณ์น่าสยองชวนขนหัวลุกมากครับ มันก็จะมีก้อนกระจุกผมบ้างมีมีดที่มันก็อ้างว่าถูกใช้ในคดีฆาตกรต่างๆ แล้วก็มีคราบน้ำแดง มีเศษเล็บที่ถูกตัด เศษผมเส้นผมนู่นนี่ รวมไปถึงพวกใบมีดใบคัตเตอร์ต่างๆ ที่อยู่ในถุงที่มีน้ำแดงอยู่อะไรประมาณนี้เหมือนอุปกรณ์หลอนๆจากคดีฆาตกรจากข่าวต่างๆนะครับ แล้วบางกล่องเนี่ยก็จะมีตุ๊กตาหรือว่าจดหมายต่างๆ ที่เขียน อำลาไว้เหมือนว่าแบบจะไปแล้วอะไรแบบนี้หรือว่าฉันได้ทำคนคนนี้ด้วยอุปกรณ์ในกล่องอะไรประมาณนี้ หรือรวมไปถึง USB นะครับที่พอไปเสียบเข้าปุ๊บคอมพังเลย หรือว่าพอเสียบเข้ากับคอมปุ๊บมันก็มีโฟลเดอร์แปลกๆ เปิดเข้าไปเป็นเสียงกรีดร้องเป็นเสียงร้องไห้ เป็นมีรูปหลอนๆอยู่เป็นใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จักนะครับที่อยู่ในกล่องแบบนี้ กล่องนี้ก็คือมาจากกล่อง Dark Web นะครับเขาก็จะเรียกว่า Dark Mystery Box ประมาณนี้ หรือว่ากล่อง Dark Web นั่นแหละในสมัยก่อนเขาก็จะเรียกกันประมาณนี้นะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มาจากความมืดหรือว่ามาจากคดีอะไรเลย มันมาจากคนธรรมดาเนี่ยแหละครับที่สร้างกล่องแบบนี้ขึ้นมาเอง แล้วก็เอามาขายตามเว็บต่างๆ ให้คนแบบนั้นนะซื้อไปทำคอนเทนต์ซื้อไปก็ไม่รู้หรอกครับเอามันจริงหรือไม่จริงปลอมหรือว่าจริง ก็เอามาถ่ายคลิปลงกันเกลื่อนไปหมดตอนนั้นจะมีคนที่ทำคอนเทนต์แบบนี้เยอะมากๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็ไม่มีละแทบไม่ค่อยเห็นแล้วครับไม่มีใครเอากลับมาทำแล้วนะแต่เราก็ไม่รู้ความจริงหรอกครับว่ามันมีกล่องจริงเนี่ยผสมอยู่หรือเปล่าจากคนที่ทำจริงๆ ในช่วงตอนนั้นนะครับก็เหมือนจะมียูทูบเบอร์บางคนต่างประเทศนะครับเคยเจอของจริงก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของปลอมนะครับแต่ตอนนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็เลือนลางตามหายไปตามกาลเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมเคาะหน้าจอให้ผม2ทีแล้วก็ติดตามนะครับอย่าลืมแชร์คลิปแบบนี้ให้กับคนชอบเรื่องราวลึกลับด้วยนะครับ